แมท สงกรานต์ออกรายการคู่ ประเดิมเทปแรกของรายการ Tonight ของต้นอาร์ต และไอซ์พิชพงศ์ด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษ เพราะเป็นการควงคู่กันออกรายการเป็นครั้งแรกของแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่จะพาไปทำกิจกรรมยามค่ำคืนด้วยกัน แต่แค่เริ่มเปิดตัวแขกรับเชิญ ก็ทำเอาเจ้าของรายการต้นอาร์ตถึงกับอึ้ง เมื่อแมทถือตุ๊กตาเฟอร์บี้ตามชื่อแก๊งของเธอมาด้วยสองตัว พร้อมส่งให้ต้น และไอซ์คนละตัวก่อนจะบอกว่า ให้ต้นถือแต้ว ส่วนไอซ์ถือมิว ก่อนจะบอกว่าวันนี้ มาปีนหน้าผาจำลองด้วยกัน ทั้งนี้แมทยังพาไปแนะนำการปีนหน้าผาจำลองให้ฟังแบบคร่าวๆ ก่อนจะพูดคุยถึงความสนิทสนมของแมทและไอซ์ ว่าสนิทกันตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันเรื่องแรก พร้อมๆกับที่ไอซ์และต้นก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยม ทำให้ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิท และไปแฮงเอาท์ด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่จะมีแก๊งเฟอร์บี้ และเล่าถึงความชื่นชอบในเสน่ห์ของการปีนหน้าผาจำลอง ก่อนจะไปออกกำลังกายกับหวานใจ